สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมานำเสนอเมนูไก่ผัดเปรี้ยวหวานเซียงจานะครับก็จะเป็นไอ้เจ้าขนมนั่นแหละที่เราชอบกินกันสมัยเด็กๆนะฮะก็จะเป็นบ้านเราเนี่ยเรียกว่าบ๊วยแผ่นนะแต่จริงๆมันคือทำมาจากผลไม้พื้นเมืองชนิดหนึ่งของประเทศจีนนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าทำไมเราถึงเอาขนมชนิดนี้มาทำเปรี้ยวหวานนะครับก็ ที่เหลือเนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของไก่ผัดเปรี้ยวหวานเซียงจานะครับก็จะต้องมีวันนี้ผมใช้เนื้อไก่สะโพกติดหนังนะครับหั่นเต๋า เนาะก็พอดีคำนะฮะประมาณเล็กกว่านักเก็ตนิดนึง นะประมาณแบบสักเนี่ยประมาณนิ้วโป้งค่อนนิ้วโป้งนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งสำหรับทอดนะครับเป็นแป้งแห้งๆอย่างนี้เลยหัวหอมครับหั่นทรงนี้เหมือนกันปลายนิ้วโป้งเล็กหน่อยเนาะสับปะรดครับแตงกวาแล้วก็ พริกหยวกนะฮะแบบว่า สีแดงนะอันนี้ที่เป็นแบบว่าใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะใช้สีเหลืองหรือว่าสีเขียวด้วยก็ได้นะวันนี้ผมเพื่อสีสันที่สวยงามก็เลยใช้สีแดงแล้วกันเพราะว่าจะได้ครบเนาะแดงเหลืองเขียวนะครับอันนี้จะเป็นเซียงจานะฮะบางคนก็จะเรียกบ๊วยแผ่นบางคนก็ เรียกขนมเหรียญนะฮะก็ เชื่อว่าคนที่มีอายุนิดนึงน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น น้ำส้มสายชูครับน้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะท่านผู้ชมเริ่มด้วยซอสก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะมีน้ำอยู่แล้วที่ใส่กระทะลงไฟไว้เรียบร้อยทางบ้านจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับผมก็จะใส่เจ้า เนี่ยแหละเซียงจาลงไปเลย ส่วนเมื่อกี้เนี่ยผมก็จะบอกว่าเจ้าอันเนี้ยมันคืออะไรนะฮะก็ หลายคนอาจจะเรียกว่าบ๊วยแผ่นแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่มันคือไอตัวเซียงจาเนี่ยแหละครับเป็น ผลไม้ชนิดหนึ่งนะฮะเป็นแบบว่าพื้นเมืองของจีนจะเป็นลูกสีส้มๆเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะประมาณเนี่ยวงกลมเนี่ยก็จะคล้ายๆพวกลูกประมาณพุทราอะไรพวกนั้นนะแต่ว่าจะเป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็ ผมเห็นในหนังจีนหลายเรื่องเนี่ยหลายคนอาจจะออกก็ได้นะก็จะเป็น เหมือนกับเวลาฉากในตลาดเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบแท่งขึ้นมาแล้วก็เสียบไม้ยาวๆนะฮะเป็นลูกเนี่ยอยู่ในน้ำเชื่อมนะครับอยู่ในแบบว่าเป็นแบบ คาราเมลเคลือบแบบแข็งๆเนี่ยแล้วข้างในก็เป็นแบบว่าเชื่อมเอาไว้นะฮะก็เป็นเจ้าลูกนี่แหละถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นไงก็ลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะเซียงจานะครับ ก็จะมีข้อมูลบอกว่ามันคืออะไรดีต่อสุขภาพยังไงอะไรเงี้ยนะฮะเท่าที่ผมรู้มาคร่าวๆก็คือว่าช่วยย่อยเหมือนกันนะช่วยเกี่ยวกับ มีสรรพคุณดีต่อร่างกายเนี่ย 4-5 ข้อดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมก็จะเอาไปหรี่ไฟนะฮะเอาสักประมาณนี้แหละเนี่ย ไฟตรงกลางแล้วก็เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอากลับมาให้ดูอีกทีแน่นอนแต่ระหว่าง รอมันละลายก็นะฮะปล่อยทิ้งไว้ได้เรามาทำอย่างอื่นกัน ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทอดไก่นะครับ เพื่อความอร่อยอร่อยของไก่ผัดเปรี้ยวหวานนี้เราก็ทอดเขาสักนิดนึงผมจะดูว่าร้อนหรือยังนะครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง <coughs> ส่วนแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยไอ้พวกผัดเปรี้ยวหวานเนี่ย เราก็จะนิยมใช้พวกซอสมะเขือเทศอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะซึ่งผมคิดว่าโอเคดีแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยของจีนเขาก็ใช้เหมือนกันนะแต่ไม่รู้ปัจจุบันนี้เขายังอนุรักษ์ไว้อยู่หรือเปล่านะผมเห็นใน ตำราอาหารจีนหรือแม้แต่การ์ตูนเนี่ยเขาก็มาใช้เหมือนกันนะส่วนในตำราจีนเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบ แห้งนะครับเป็นแบบไอ้เจ้าลูกเซียงจาเนี่ยแบบว่าอบแห้งแล้วก็เอามาทำเหมือนกันอย่างนี้เลยนะอาจจะทำให้ละเอียดก่อนก็ได้เพราะผมไม่รู้ว่าแบบแห้งมันจะละเอียดได้หรือเปล่าเนาะก็เอามาทำให้ละเอียดแล้วก็ปรุงเป็นเคี่ยวเป็นซอสเปรี้ยวหวานนะฮะ ก็รับรองว่าอร่อยไม่แพ้ซอสมะเขือเทศนะครับลองเปลี่ยนดูบ้างเนาะ จะลองหย่อนชิ้นอื่นๆดูนะครับก็ขั้นตอนไม่มีอะไรมากผมก็จะแค่ คลุกแป้งแห้งอย่างนี้เลยนะครับ เนาะ ไม่มีอะไรมากครับคลุกแป้งแห้งแล้วก็ หย่อนไปเลยส่วนแป้งนี่ผมก็เป็นแป้งทอดสำเร็จรูปนะครับแต่ถ้าเกิดทางบ้านจะใช้เป็นพวกแป้งสาลีอะไรเงี้ยก็ดีเลย นะฮะ ที่มันแบบว่าจะทำให้มันแบบว่ากรอบแบบหนึบๆนิดนึงนะชุ่มซอสยิ่งอร่อยครับปรุงรสสักหน่อยก็ได้พริกไทย อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือจะมีผงนิดนึงก็ได้ผงวิเศษนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมก็ใช้แค่แป้งทอดธรรมดานี่แหละเนาะ เริ่มร้อนเริ่มร้อนเบาไฟนิดนึงได้ครับ ผมก็จะหย่อนทีละชิ้นเลยชวนทางบ้านคุยไปด้วยเนาะ ก็ นะฮะ ประมาณนี้ ไก่นี่ผมก็หั่นแบบว่า ชิ้นใหญ่นิดนึงไม่ต้องสไลด์หั่นเป็นเต๋าเนี่ยนะครับใหญ่ๆ มันจะได้มีเนื้อมีนวลนะครับมีเนื้อมีหนัง เพลินๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปทอดต่อแล้วกันเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ เอาละครับก็มาจนถึงไก่สุกแล้วนะครับวันนี้น้ำมันผมใหม่มากสีมันก็เลยไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่แต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้ทัพพีแตะๆดูเนี่ยก็เป็นอันว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าถ้าทอดให้เหลืองมากกว่านี้เนี่ยมันสวยก็จริงแต่ว่าข้างในมันอาจจะแข็งไปสักหน่อยครับผมก็จะเอาขึ้นมาพักเลย ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูซอสกันว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ผมก็ ละไว้ก่อนนะครับในฐานที่เข้าใจ มาดูที่ตัวซอสกันนี่ก็ละลายดีมากแล้วนะครับ ระหว่างที่รอให้ไก่ทอดสุกนะครับก็จะมี เศษๆบ้างเราก็ใช้ไอ้ตัวเนี่ยแหละฮะแส้เนาะผมเรียกว่าแส้ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะฮะ ไอเนี่ยตีเข้าไปมันก็จะได้แตกตัวได้ง่ายนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายนะครับถ้าเกิดทางบ้านจะไปทำกินทำขายเนี่ยซอสนี้ก็ ทำแบบว่าเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับเก็บเอาไว้ ผัดแบบว่าอาทิตย์หน้าผัด2อาทิตย์หน้าผัดอีกก็ยังได้เลยเนาะเพราะว่าซอสมันค่อนข้างจะเสียยากอยู่แล้วนะครับ ผมจะปรุงรสไปเลยน้ำมันหอย นะครับ ซอสปรุงรส น้ำส้มสายชูครับถ้าทางบ้านมีสูตรแบบว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรอยากจะใส่เพิ่มเข้าไปก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับหรือจะไป รอใส่ที่ตอนผัดก็ได้นะไม่ว่ากันทีนี้เนี่ยก็เหลือเพียงแค่ชิมนะครับว่าได้รสเปรี้ยวหวานที่ถูกใจหรือยังเนาะบางคนอาจจะชอบหวานไม่มากบางคนอาจจะชอบเปรี้ยวหวานนำเลยบางคนอาจจะชอบกลมกล่อมเค็มเปรี้ยวหวานอะไรก็จัดไปนะครับ โอเคแล้วล่ะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการผัดกันเลยครับ เอาละครับก็มาถึงขั้นตอนการผัดละ ก็ง่ายแล้วนะครับ นี่ถ้ายิ่งทำซอสไว้เลยนี่ยิ่งเร็วมากเลยนะ เหลือแค่ทอดไก่กับผัดแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่กระเทียมสับลงไปด้วยซึ่งไม่มีในสูตรนะอันนี้ก็ให้ทางบ้านเลือกเองเพราะว่า ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะฮะ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นพวกรากผักชีกระเทียมพริกไทยก็ได้เหมือนกัน อันนี้ผมเอาแค่พอหอมก็พอใช้ไฟอ่อนนะฮะเจียวไปเรื่อยๆเค้นมันออกมาความหอม แล้วก็ให้มันค่อนข้างสุกเหลืองนิดนึงมันจะได้ไม่ต้อง กลิ่นฉุนมากจนเกินไปนะฮะเป็นแบบว่ากึ่งกระเทียมเจียวสักนิดนึงก็ได้ ตะล่อมตะล่อมนะครับ ส่วนความข้นของซอสเนี่ยก็ ประมาณนี้แหละ คือเกือบจะหนืดแล้วแต่ไม่หนืดนะเอาแค่ให้พอข้นก็พอนะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ เทให้ดูอีกทีเราจะเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้กระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วผมจะเร่งไฟแรงนะครับ ใส่ทุกอย่างที่มีอยู่ลงไปผัดนะครับ พริก แตงกวา พวกนี้สุกง่ายทั้งนั้นเลยเอาไปคั่วเอาไปผัดกับน้ำมันให้มันหอมไปเฉยนะครับ เสร็จแล้วน้ำมันก็จะเริ่มออกมานะครับจากสับปะรดจากผักต่างๆไอ้กระเทียมที่มันเกือบจะไหม้แล้วเนี่ยมันก็จะหยุดไหม้นะครับมันก็จะหยุดสุกไปมากกว่านี้เนาะ ไฟเราก็เป็นแบบไฟบ้านนะฮะอาจจะแรงไม่ค่อยสะใจสักหน่อยต้องควบคุมดีๆนะครับ จะตามไปด้วยหัวหอมเลยที่วันนี้ผมใส่ทีหลังสุดเพราะว่าใช้ลูกเล็กนะฮะแล้วพอหั่นมามันจะบางมากเลยเนี่ยเห็นปะ นี่ขนาดเปลือกนอกอันเนี้ย โอเคแล้วผมก็ใส่ไปเลยนะครับเอาลงไปคั่วต่อให้มันหอมๆนะฮะ ให้มันมีติดไหม้นิดนึงก็ยังดีเนาะมันจะได้แบบว่า หอมกลิ่นผัดอะนะครับ เสร็จแล้วก็ไก่นะฮะ ไม่ต้องอุ่นมากเพราะว่าเราเพิ่งยกมาจากเตาทอดเมื่อกี้เองเนาะผักก็ไม่ต้องรอให้ถึงขั้นสลดนะฮะ <coughs> เอาแค่ให้พอ หอมๆนะ นี่ผมก็จะกระจายไปทั่วกระทะเลย แล้วก็ซอสของเราก็มาแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ เนาะ ผมกระดกเลยแล้วกัน นะ ก็ความข้นก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมดูเอาเนาะ นะครับ จะเอาแบบว่า ข้นๆเหนียวๆหรือว่าจะแบบว่าแค่พอคลุกคลิกใสๆก็เติมน้ำเข้าไปหน่อยเท่านั้นเอง นะทีนี้ก็ผัดต่ออีกนิดนึงนะครับ ที่เหตุผลว่าซอสเราไม่ต้องข้นมากเนี่ยเพราะเดี๋ยวเราจะมาผัดในนี้เนี่ยพอมันมาโดนความร้อนต่อมันจะข้นขึ้นอีกหน่อยนะฮะไหนจะเป็นไก่ทอดที่จะต้องดูดไอตัวซอสเราเข้าไปอีกนิดนึงนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราทำข้นเกินไปมาผัดตรงนี้เนี่ยซอสมันจะไหม้แล้วมันก็จะติดกระทะนะครับไม่ดีเนาะ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ง่ายมากๆนะฮะผัดเปรี้ยวหวาน ขนมเชียงจานะครับก็เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยแล้วกันครับ โอเคครับเราก็จะมา เสิร์ฟกันแล้วนะ ก็จะคลุกคลิกอย่างนี้เลยเห็นไหม งานนี้ผมก็จะใส่น้ำไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดชอบแบบว่าน้ำราดข้าวเยอะๆนี่ก็ใส่น้ำไปแล้วก็ใช้ซอสเยอะหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ตอนทำซอส ก็ทำให้ไม่ต้องแบบว่าข้นมากนะฮะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว ถ้าเกิดกลัวสีไม่สวยมากไม่แดงเท่าซอสมะเขือเทศก็ใส่ไปสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อความสบายใจเนาะเพื่อความเป็นอาหารตานะครับ แต่รับรองว่าไอ้เจ้าเซียงจาเนี่ยอร่อยไม่เหมือนเจ้ามะเขือเทศหรอกนะอร่อยคนละแบบ มีดีคนละอย่างเป็นไง นะครับแล้วก็ ถ้ายังรู้สึกว่ามันสีสันยังไม่สะใจก็ต้นหอมโรยซะหน่อยนะครับไม่ผิด เนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ทอดซอสเซียงจานะครับ ลองทำกันดูได้เลยนะครับสำหรับอัตราส่วนก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv นะครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ